กราบสวัสดีครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน วันนี้ พาคณะแม่ชีมาจากพุทธอุทยานโมกขธรรมนานาชาติจังหวัดกะตี วันที่ห้าตุลาคม นะครับ พาคณะแม่ชีมาจากพุทธอุทยานโมกขธรรมนานาชาติจังหวัดกาฬสินธุ์ตำบลภูดิน อำเภอมะเลียงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาดูนะครับมาดูตอนบิณฑบาตตอนเช้าๆที่ตลาดสาขานะครับผม <coughs> เชิญเลยนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันบ้างนะครับ ขออนุญาตเช็คเช็คเสียงเช็คสัญญาณชัดเจนดีไหม สาธุครับแม่ชีน้อย กราบสวัสดีครับผมถ้าใครอยากร่วมตักบาตรทางออนไลน์กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ช่องทาง ทำบุญพระในดอกในพระนิกรที่รับปัญโยนะครับ ช่องแดง เชิญเลยนะครับข้าใครเข้ามาแล้วถ้าใครอยากบวชชี <coughs> ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับติดต่อหลังบ้านกับแม่ชีตุ๊กตาตุติชุมนะครับ รับทุกวัน สวัสดีครับพี่ปูโยมพี่ปูครับ สบายดีนะครับโยมพี่ปู ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันบ้างนะครับผม เชิญเลยนะครับ สวัสดีนะครับผมใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันมากนะครับ มาเลยนะครับมาดูตอนบิณฑบาตตอนเช้าๆจะได้อานิสงส์เยอะๆ เชิญเลยนะครับ สวัสดีครับผม ดูคณะแม่ชีนะครับ จากพุทธอุทยานโมกขธรรม นานาชาติจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม <coughs> สวัสดีครับแม่ชีอะไรเนี่ย เชิญเลยนะครับ เชิญเลยครับใครอยากร่วมตักบาตรทางออนไลน์กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับคณะแม่ชีก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ช่องทางพระในดอกหรือพระนิกรที่รับปัญโยนะครับผม เชิญเลยนะครับ ใครอยากติดตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ติดตามได้ช่องแดงและช่องฟ้า พิมพ์คำว่าพระในดอก นะครับผม เชิญเลยนะครับ เชิญเลยครับผม ใครอยากบวชชี ติดต่อได้กับแม่ครู หรือแม่ชีตุ๊กตาตุ๊กที่ชุมติดต่อหลังบ้านได้เลยนะครับ รับทุกวัน เชิญเลยนะครับผม วันนี้บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีมากเลย มานะครับผม ใครอยาก ร่วมตักบาตรทางออนไลน์ก็เรียนเชิญได้นะครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับโยมพี่ปูสบายดีไหม สบายดีไหมครับโยมพี่ปูครับผม น้ำท่วมไหมพี่ปูที่โน่น อย่าเพิ่งตกใจนะครับแอดมินคนใหม่เพิ่งกลับมานะครับ พูดจะพูด ไม่ค่อยคล่องขนาดไหนนะครับผม เพิ่งกลับมา ดูนะครับตอนบิณฑบาตเสร็จแล้ว
มีคอมเมนต์มาเยอะเลย สาธุเจ้าค่ะ พอดีว่าแอดมิน อ่านหนังสือไม่ออกไม่ <laughs> อ่านหนังสือไม่ออกต้องขออภัยนะคะถ้ามีคำถาม ชัดเจนอนุโมทนาสาธุ โอ้คนชมเยอะเลยนะคะ นี่โชเฟอร์แอดมินกลับมาแล้วนะคะ นิรันนิรันนะคะนิรันแม่ชีก็เลยอ่าสามารถบิณฑบาตได้นะคะ โอ้สีกำลังคึกคักแน่แท้มือนี่ สีกำลังเหนื่อยไหมคะหนักไหมของแม่ครูยังไม่ออกจากบาตรเด้อเดี๋ยวค่อยเอาออก มีใครจะซื้ออะไรไหมคะ นี่ก็มีส่วนที่นั่งหน้าแล้วก็ส่วนที่นั่งหลังนะคะท่านใดที่อยากจะมาบวชหรือว่ามาปฏิบัติธรรมนะคะก็มาได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ อ่าอันนี้ก็บิณฑบาตเสร็จแล้วนะคะต้องขออนุญาตเดินทางกลับนะคะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะสาธุเจ้าค่ะ สาธุ ไลฟ์สนทนาธรรมกับพระในดอกคืนนี้นะคะถ้าไม่ติดกิจอะไรหรือถ้าพระครูบาอ่าไม่ติดกิจเนาะอ่าก็จะไลฟ์เหมือนเดิมนะคะประมาณทุ่มนะคะทุ่มทุ่มถึงทุ่มถึงสองทุ่มโดยประมาณนะคะสาธุเจ้าค่ะ